สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวานนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมูลนิธิโรยัลบังคอกซิมโฟนีออเคสตราในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานภาคเอกชนจัดขึ้น บรรเลงโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra อำนวยเพลงโดย มิเชล ทิลคิน ผู้อำนวยเพลงชาวเบลเยียม และผู้อำนวยการด้านดนตรีประจำวง ร่วมด้วยนิคลาส ลิเพอร์ ศิลปินเดี่ยวไวโอลินชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเลือกสามบทประพันธ์ทรงคุณค่าทางดุริยศิลป์ ที่สื่อความเป็นปราการอันหาญกล้า หรือ Brave Frontier ที่ตั้งรับและสยบอุปสรรคทั้งปวง ประหนึ่งขวัญและกำลังใจพระราชทาน ในยามที่มนุษยชาติต้องเผชิญกับมหันตภัยทางสาธารณสุข
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงณพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า หกสิบสี่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นทรงทอดพระไตรแด่พระสงฆ์สิบรูปทรงหลั่งทักษิโณทกเมื่อพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาและเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์ทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์แล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระดำริที่นำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยทรงดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้เสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเพื่อยกระดับสินค้าพื้นเมืองโดยเฉพาะผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและเพิ่มช่องทางการตลาดตลอดจนทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสอง สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนระดับนานาชาติว่าด้วยเรื่องของผ้าไทยนอกจากนี้ยังทรงออกแบบลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีที่ทุกลวดลายเปรียบไปด้วยความหมายพระราชทานช่างทอผ้าเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีเสด็จไปยังท่าวาสุกรีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายโคเพศผู้และเพศเมียหนึ่งคู่เพื่อทรงปล่อยเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริโดยจะนำไปมอบให้ความช่วยเหลือแก่นางบุญโฮมไวโพเกษตรกรอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเลี้ยงดูและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรส่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถวายนกปรอดหัวโขนจำนวนสามสิบห้าตัว ในการนี้ทรงปล่อยปลาดุกและเต่าอย่างละสามสิบห้าตัวโดยเต่าจะเชิญไปปล่อยในที่ที่เหมาะสมต่อไป นอกจากนี้กรมประมงได้ถวายพันธุ์ปลาน้ำจืดเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลากระแหปลาสร้อยขาวปลาหมอไทยปลากรายปลายี่สกไทยปลาเทโพและปลาบึกรวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัวเพื่อเป็นการขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป เมื่อเสด็จกลับวังสุโขทัยทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะศาลพระภูมิและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด จากนั้นเสด็จไปยังพระตำหนักใหญ่พระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำผู้แทนหน่วยงานข้าราชบริพารในพระองค์และข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าถวายพระพรพระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังเฝ้าถวายแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี เมื่อพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์สิบรูป ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ส่วนที่อาคารกองงานส่วนพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนแยกวังสุโขทัย พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เจ้าหน้าที่เชิญแจกันดอกไม้พระราชทาน และแจกันดอกไม้ประทานไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ นอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆ นำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูป พร้อมลงนามถวายพระพรอาทิ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กระทรวงกลาโหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมแม่บ้านตำรวจศาลปกครอง ศาลฎีกา สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กองบัญชาการตำรวจนครบาล กรมการพัฒนาชุมชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ชมรมรักพ่อหลวง มหาวิทยาลัยศิลปากร สื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนัก ในนามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ และโรงเรียนภปรราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาร้อยปีปิยมหาราชอนุสรณ์วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกเซาะเฉียบพลันเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปีพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นธิดาของพลตรีพระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์หม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์กับท่านผู้หญิงพโยมเสนีณรงค์ฤทธิ์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์โรงเรียนสายปัญญาและโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขโดยเป็นพระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และเป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด โดยได้รับการไว้วางพระราชฤทัยให้ดูแลงานสวนของพระองค์จนเสด็จสวรรคตและดูแลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและเป็นพลเอกหญิงคนแรกและคนเดียวในปัจจุบันที่เป็นสามัญชนด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายอวยชัยยิ่งเจริญมีบุตรธิดาสี่คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเงินสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการของเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้เจ็บป่วยผู้พิการและประชาชนรวมทั้งยังทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของเจ้าหน้าที่ในสถานสงเคราะห์ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุรวมถึงเจ้าหน้าที่ณศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเขตภาษีเจริญบ้านผู้สูงอายุบางแคสองเขตบางแคและสถานพักฟื้นคนชราบางเขนเขตหลักสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางรติรสจุลชาติเชิญเงินพระราชทานแก่โรงพยาบาลสงฆ์และสถาบันมะเร็งแห่งชาติเขตราชเทวีรวมทั้งสภากาชาดไทยเขตปทุมวันนอกจากนี้ยังได้เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเขตราชเทวีด้วย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวธารารัตน์เกตนาวาเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดบ้านภูมิเวชสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายและสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสรินดาจามอนมานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เขตดุสิตและสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวธัญชนกฟักอุดมเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่และสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้าสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดและสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอาจจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี